ใจของผมไม่มีชิ้นไหนที่มันจะเหลือชิ้นดี ก็เธอมาย้ำยี
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ จุมเรียบชัวเพื่อนๆทางกัมพูเชียนำนะครับ ผมก็ยังอยู่กับการเป็นเพลงจากการแนะนำมานะครับ เพลงนี้ของอ้ายหมีพูนะครับ ใจผมสลายละมุ่งฮะมุงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันครับว่าเพลงนี้สิเป็นอย่างไรนะครับ น้องหมีพูจากสปป.ลาวนะครับ
หัวใจผมแตกสลายออกเป็นล้านล้านชิ้นเลย และในแต่ละชิ้นก็แตกออกไปเป็นเสียงเสียง
เป็นเพลงช้าๆเนาะ
รักกันมาตั้งนานแล้วหวังจะใช้ชีวิตกันนิรันดร์แต่เธอก็ดันมาทิ้งฉันไป ที่เคยสัญญากับฉันไว้มันก็คงจะไม่มีความหมายไอ้คนอย่างฉันที่รักเธอแทบตายคงทนไม่ไหว นี่เธอจะทิ้งฉันไปจริงๆใช่ไหม เธอบอกกับฉันว่าให้ฉันทำใจ หัวใจผมแตกสลายออกเป็นล้านล้านชิ้นเลย และในแต่ละชิ้นก็แตกออกไปเป็นเสียงเสียง ใจของผมไม่มีชิ้นไหนที่มันจะเหลือชิ้นดี ก็เธอมาย้ำยี สุดท้ายหัวใจของผมก็กลายเป็นแค่ฝุ่น
ฉันก็ขอให้เธอจงโชคดี ส่วนฉันคนนี้แค่เสียใจคำว่ารักมันกินไม่ได้เงินทองสำคัญมันคือเหตุผลที่เธอไป จากนี้ฉันคงต้องเดียวดายแต่ก็คงไม่ถึงตาย ยอมรับเสียเถอะเขาไม่ได้รักมึงแต่สว่างสักทีเหอะไอ้ควาย แต่ถ้าจะว่าไปเธอมันมันก็เก่งนะ ดูไม่ออกเลยว่าเธอกำลังหลอกฉัน ความรักจอมปลอมที่เธอมอบให้เธอก็คิดว่ามันคงสนุกมั้ง ทบทวนดูอีกครั้ง อยากให้เธอลองคิดทบทวนอีกสักครั้ง แต่ถ้าจะไปจริงๆฉันคนนี้ก็คงจะไม่ดึงและไม่รั้ง
เธอจะทิ้งฉันไปจริงๆใช่ไหม เธอบอกกับฉันว่าให้ฉันทำใจ หัวใจผมแตกสลายออกเป็นล้านล้านชิ้นเลย และในแต่ละชิ้นก็แตกออกไปเป็นเสียงเสียง ใจของผมไม่มีชิ้นไหนที่มันจะเหลือชิ้นดี ก็เธอมาย้ำยี สุดท้ายหัวใจของผมก็กลายเป็นแค่ฝุ่น หัวใจผมแตกสลายออกเป็นล้านล้านชิ้นเลย และในแต่ละชิ้นก็แตกออกไปเป็นเสียงเสียง ใจของผมไม่มีชิ้นไหนที่มันจะเหลือชิ้นดี ก็เธอมาย้ำยี สุดท้ายหัวใจของผมก็กลายเป็นแค่ ฝุ่น สุดท้ายหัวใจของผมก็กลายเป็นแค่ ฝุ่น
จบไปแล้วครับผมเพลง ใจผมละลายละมุงนะครับผมก็จากอ้ายหมีพูนะครับ BKP MP นะครับชื่อเพลงนี้ตรงตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะเป็นเพลง cover หรือว่าเป็นเพลง เป็นเพลงต้นฉบับนะครับก็ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงต้นฉบับนะครับแต่ว่าชื่อเพลงเนี่ยอาจจะไป อาจจะมีศิลปินท่านอื่นที่ ตั้งตั้งชื่อคือกันนะครับ ก็เลย ชื่อมันก็เลยซ้ำกันนะครับในชื่อเพลงเนาะใจผมละลายละหุ่งละมุงนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับ ซาซานะครับจากอ้ายหมีพูนะครับก็ เพลงนี้ก็น่าจะอยู่ที่เนื้อหานะครับ เนื้อหาอาจจะไปโดนใจหลายๆคนนะครับสำหรับเพลง ใจผมละลายละมุงนะครับผมจังไดก็ไปติดตามรับชมได้นะครับ ในช่อง BKP MP อ้ายหมีพูนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ